น้องนายค่ะมาแล้วค่ะสิบสี่ค่ะ ไปรับรางวัลเลยค่ะ ถูกค่ะสวัสดีค่ะ
รางวัลต่อไป แปดหกค่ะแปดหก แปดหกแปด มาแล้วมาแล้วแปดหก
มาแล้วมาแล้วแปดหกหนึ่งแปดหกค่ะ
คนกันเองได้กล่องจุ่มนะลูกนะ
รางวัลต่อไปนะคะ เบอร์หกสามค่ะ เบอร์หกสามค่ะ
หกสาม
มาแล้วหกสามโอเคค่ะ
รางวัลต่อไปเลขที่ออก หกแปดค่ะ หกแปด
เรายังมีจักรยานเหลืออีกสองคันเนาะโอเคค่ะ
มาเอากระเป๋าไปใส่ของเล่นลูกกลับบ้าน
มาเลยลูกมาเลยค่ะหกแปด รางวัลต่อไปนะคะแปดสี่ค่ะแปดสี่ แปดสี่ใครเอ่ย น้องวิทย์ค่ะแปดสี่ วินโอวินวินค่ะแปดสี่น้องวินมาแล้ว โอ้ น้องไว้กับไปกระเป๋าใส่ของนะคะ
รางวัลต่อไปค่ะ
โอเครางวัลต่อไปเป็นรางวัลหนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลค่ะโอเค
เริ่มต้นเริ่มต้นที่เลขหนึ่งหกหกค่ะ
หนึ่งหกหกค่ะ
หนึ่งหกหกค่ะรางวัลนี้ได้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หกหกค่ะ หนึ่งหกหกมายังใครเอ่ย น้องแพรวค่ะน้องแพรวค่ะหนึ่งหกหก น้องแพรว
หนึ่งหกหก
แทนได้ไหม
อยู่ไหนเนาะ
แทนไม่ได้ลูก แทนไม่ได้ค่ะ
น้องไปไหนลูกน้องไปไหน
รางวัลต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ยังเป็นทุนการศึกษาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
หนึ่งไอ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับน้องๆข้างหน้าด้วยนะคะนั่งรอมานานแล้ว
รางวัลต่อไปทุนการศึกษาหนึ่งร้อยบาทนะคะหกห้าค่ะหกห้า น้องออมค่ะหกห้า มาแล้วโอเคเก่งมากลูก
รางวัลต่อไปนะคะของคนข้างหน้านี่เอง
ไหว้สวยๆด้วยลูก
สองศูนย์ค่ะ รออยู่นานแล้ว <laughs> รออยู่นานแล้วเมื่อไหร่จะได้ถึงของผม อ่ะรางวัลต่อไปนะคะ หนึ่งห้าหกค่ะ
หนึ่งห้าหกค่ะทุนการศึกษาหนึ่งร้อยบาทใครเอ่ย น้องขนมจีนค่ะ
หนึ่งห้าหก
น้องขนมจีนอยู่ไหนเอ่ย
ได้ของได้ ได้
มาแล้ว
หนึ่งห้าหกค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะเรายังเหลือทุนการศึกษาอีกหนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งรางวัลนะคะเบอร์หนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าไปรับเด็กมาเลยค่ะหนึ่งเก้า
ไม่ได้เหรอ
น้องนาว หนึ่งเก้าค่ะ
สิบสิบเก้ามาป่ะ
จับกิ๊กจักรยาน
เทพ
น้องแก้มค่ะน้องแก้มค่ะ น้องแก้มค่ะ
ครูวิ่งก่อนได้ไหม เดี๋ยวครูขี่ก่อนได้ไหมคันนี้เนี่ย
มายังเอ่ยน้องแก้มมายังคะโอเคค่ะ เออน่ารักมากค่ะต่อไปจะเป็นสองรางวัลสุดท้ายจักรยานเด็กนะคะสองรางวัลสุดท้ายเหลือแค่สองรางวัลสุดท้าย
มีอยู่ในมือครูแคทแล้วค่ะ เบอร์เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์เอารีบมาเลยเร็วรีบมาเลย
น้องๆขาเราเหลืออีกแค่สองรางวัลสุดท้ายนะคะเพราะจากสองรางวัลสุดท้ายนี้เราจะหมดแล้วนะคะเราจะได้ผู้โชคดีแค่สองท่าน
เอาคันไหนเอาคันไหน สีนี้ โอ้คนนี้รออยู่
อ่ายินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะระวังนะลูก
รับไปเลย
อ่าอาจารย์จะมาจับให้อีกหนึ่งรางวัลจักรยานอ่าไม่
นมัสการนิมนต์เชิญอันนึงอ่ะ ไม่ละอ่ะงั้นรอกันเอง
อ่าคุณแพทจับเลยค่ะคุณแพทจับเลยค่ะ
เลขที่ออก เลขที่ออก เลขที่เก้าค่ะ
ว้ายใครได้จักรยานเก้า บิ๊กไบค์ต้องเอาเด็กมาด้วยนะคะบิ๊กไบค์
เร็วๆได้จักรยานคันน้อยแต่ว่า
บิ๊กไบค์เอาไปให้น้องลูกโอเคเก่งมากค่ะรับมากกว่าพี่เลยถูกจักรยานโอเค เก้า
ทำไมไม่ได้อ่ะรางวัล
รางวัลเราหมดแล้วนะคะรางวัลเราหมดแล้วนะคะขอบคุณทุกท่าน
อ้าว
ใครยังไม่ได้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยมาเลยเนี่ย
วันนี้เหมือนของรางวัลเราจะหมดแล้วนะคะ
ต้องต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะคะรางวัลเราไม่พอจริงๆค่ะไว้ปีหน้ามาใหม่ค่ะเราจะจัดรางวัลให้ครบทุกคนนะคะต้องขอประทานอภัยจริงๆค่ะ เด็กๆเด็กๆถูกใจไหมลูกถูกใจนะคะได้ของขวัญทุกคนแล้ว
อะไรวะตั้งก็ไม่ได้จับไม่ได้ เด็กก็ยังอยู่เลย ของขวัญมันมันน้อยกว่าเบอร์ ทำไมเราไม่เช็คตามเบอร์ เหลือเยอะเลยคนนี้ไม่ได้ ไอ้ ไม่ได้หมด หมด
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไงของมันมีน้อยเขาบอก เบอร์เหลือเยอะเลยของหมดก่อน ไม่ได้จับกระเป๋าเลยเบอร์หมด มันเออ ว่าให้หาพี่ก้อให้พี่ก้อช่วย พ่อไปไหนแล้ว
อ่ะ ครูแคทเอาตังค์มาเมื่อกี้ อีกอีก อีกสามรางวัลสุดท้ายนะคะวันนี้รางวัลละร้อยนะคะไปเอามาเมื่อกี้จากในรถ อ่ะพี่มีนาจับ เลขที่ออกหนึ่งเจ็ดห้า มีไหมหนึ่งเจ็ดห้า น้องมาจับจักรยานอยู่เมื่อกี้นี่เอง น้องอยากได้จักรยานหนูสีแดงหนูเอาแบงค์แดงมาแทนลูกอ่ะ
เขาเหลือสามรางวัลเขาลองจับดูเนี่ย
เอากระดาษให้ครูด้วยลูก
เขาได้เปล่า
โอเคเลขที่ออกลำดับต่อไป หนึ่งสองสี่ค่ะ หมดแล้วนะรางวัลมีอยู่แค่นี้อ่ะวันนี้ หนึ่งสองสี่ นู่นมาแล้วมาแล้ว หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งสามเก้า มีเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนแบงค์ร้อยเหลือป่ะ อ้าวมันมันได้แค่ห้าร้อยเรามันหมดแล้วนะ อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไร หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ มีไหมหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า อ่ะไปซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนแล้วนะ เพื่อนไม่ได้ เลขที่ต่อไปนี่ไงมารออยู่เลยข้างหน้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งเก้า อ่ะเพราะก็หมดแล้วนะหมดแล้วลูก มีอะไรคะ มีอีกสามร้อยของใครคะ อ๋อ มีอีกสามร้อย โอ้โหห้าร้อยมารอเลยมารอเลย เงินสะพัดหน้างานนะคะเงิน
เด็กๆที่ยังไม่ได้รางวัลนั่งรอเลยลูกนั่งรอ เลขแปดค่ะแปดค่ะแปดค่ะ แปดมาเลยค่ะ ไปรับไปรับจากแม่เลยค่ะไปรับจากแม่เลยค่ะ หนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยค่ะ รางวัลต่อไปนะคะหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดใครคะ อ่าใคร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  รางวัลต่อไปหนึ่งสี่สามค่ะ หนึ่งสี่สาม รางวัลต่อไปนะคะสามเจ็ดค่ะสามเจ็ด สามเจ็ดค่ะ สามเจ็ดใครเอ่ยมาแล้วมา ค่ะขอบคุณด้วยไหว้สวยๆลูกไหว้สวยๆก่อนไหว้สวยๆฝึกไว้ลูกโอเครางวัลต่อไปหนึ่งศูนย์สี่ค่ะหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รางวัลต่อไปนะคะสี่แปดค่ะหนึ่งศูนย์สี่ค่ะอ่าโอ้ยน่ารักยกมือไหว้หนึ่งศูนย์สี่สี่แปดค่ะของใครเอ่ยสี่แปด สี่แปดใครคะ สี่แปดใครเอ่ย สี่แปดใครเอ่ย เปลี่ยนค่ะรางวัลต่อไปหนึ่งสามหกค่ะหนึ่งสามหกค่ะรับจากคุณแม่เลยค่ะไหว้สวยๆลูกฝึกหัดไหว้สวยๆไว้ลูกโอเคค่ะรางวัลต่อไปเลยนะคะ รางวัลต่อไป เก้า แปดหกค่ะแปดหกค่ะใครเอ่ย เก้าแปดค่ เก้าแปดเก้าแปดนะคะ รางวัลต่อไปค่ะ แปดสิบสาม แปดสิบสามใครได้แปดสิบสามมาแล้ว แปดสิบสาม รางวัลต่อไปค่ะสามสี่สามสี่ใครคะ อ่าสามสี่ค่ะ อ่า ฮ่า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  อ่ารางวัลต่อไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์
เบอร์อะไร
นัดหนึ่งหนึ่งมาแล้วมาแล้วร้องไห้แล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์มาแล้ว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  หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอบัตรด้วยลูกขอบัตรด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์ขอบัตรด้วยค่ะ รางวัลต่อไปนะคะหนึ่งเจ็ดหกค่ะมาแล้วหนึ่งเจ็ดหกค่ะหนึ่งเจ็ดหกค่ะ หนึ่งเจ็ดหกค่ะ รางวัลต่อไปห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่งห้าหนึ่งค่ะไว้สวยๆด้วยนะลูกถึงไหว้ไว้ดีค่ะ เหลือหกคนเหลือหกคนรางวัลต่อไป สองห้า สองห้า สองห้าค่ะ รางวัลต่อไปเบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่ เบอร์สี่ค่ะ เออไหว้สวยๆด้วยรางวัลต่อไป เบอร์หกค่ะเบอร์หกอ่า เบอร์หก จะได้รู้ว่าจะได้รู้จริง เบอร์หกแล้วก็เบอร์หนึ่งสองหนึ่งสองเก้าค่ะมีไหม หนึ่งสองเก้ามีไหม หนึ่งสองเก้า พันหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่ใครเอ่ยใครใคร ได้เหรอ ได้เหรอ อ่าตัวต่อไปเจ็ดสามค่ะอ่า ได้ทุกคนนะคะหนึ่งสามศูนย์ค่ะหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์เป็น หนึ่งสามห้าค่ะ หนึ่งสามห้า
เนี่ยถือเบอร์ไปยืนเอา
แปดเก้าค่ะแปดเก้า สองเจ็ดอ่าได้จนได้สองเจ็ดค่ะสองเจ็ดค่ะสองเจ็ดสองเจ็ด รางวัลต่อไปหนึ่งห้าหนึ่งค่ะหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง โอเคอีกสามคนสุดท้ายขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ โอเค จบหมดแล้วนะคะ ทุกคนได้หมดนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เอารองเท้าให้ยาย เอารองเท้าให้ยายหน่อย.